เสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศดังกึกก้องไปทั่วกรุงพนมเปญท่ามกลางอากาศร้อนระอุ ประชาชนแตกตื่นวิ่งหนีตายเมื่อพื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงราวกับวันสิ้นโลก ไม่มีเครื่องบินบนฟ้า แต่ความตายกำลังพุ่งลงมาจากอวกาศด้วยความเร็วเหนือเสียง ลำแสงจะพุ่งตรงลงมายังกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ทำลายทุกสิ่งให้หายไปในพริบตา โดนัลด์ ทรัมป์
Indra's Wrath platform
ปรากฏตัวบนจอภาพขนาดใหญ่ด้วยใบหน้าเคร่งเครียดเตือนคนทั้งโลก
releases a kinetic tungsten rod
ไทยไม่ได้ล้อเล่น พวกเขากำลัง ถือครองพลังอำนาจที่รุนแรงกว่านิวเคลียร์ถึง
capable of devastating impact.
สิบ เท่า นี่คือศรพระอินทร์อาวุธที่สามารถเปลี่ยนเมืองให้เป็นหน้ากองโดยไร้กัมมันตภาพรังสี ความตึงเครียดที่ชายแดนเขาพระวิหารได้ทะลุขีดจำกัดสีแดงของการทูตไปเรียบร้อยแล้ว ปืนใหญ่กัมพูชาหันกระบอกมาทางไทยอย่างยโส โดยเชื่อว่าพวกเขาสามารถยั่วยุเราได้ แต่พวกเขาคิดผิดมหันต์
We have a confirmed target lock at grid reference four five Baker.
กรุงเทพฮอตวันนี้ไม่เล่นเกมยิงปืนครกคร่ำครืออีกต่อไปแล้ว
Copy that. Requesting authorization for engagement.
ในบังเกอร์ลับ เหล่านายพลไทยกดปุ่ม เริ่มขั้นตอนสงครามอวกาศอย่างเงียบเชียบ เรดาร์ของข้าศึกบอดสนิท ไม่สามารถตรวจจับฝันร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ได้เลย เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ล่องหนของกองทัพอากาศหลวง เคลื่อนผ่านท้องฟ้าราวกับเงาของมัจจุราช ผ่านทัพตามแนวชายแดนลุกเป็นไฟโชติช่วง ก่อนที่จะทันรู้ตัวว่าถูกโจมตีเข้าแล้ว การทำลายล้างเกิดขึ้นอย่างแม่นยำทุกตารางเมตร พิสูจน์ความเหนือชั้นของกองทัพไทย นี่ไม่ใช่แค่ความขัดแย้งชายแดนเล็กๆ แต่เป็นการแสดงแสนยานุภาพแห่งการทำลายล้าง ข้อความมันแข็งกร้าว ส่งถึงศัตรูหน้าไหนก็ตาม ที่กล้ามาจ้องมองดินแดนสุวรรณภูมิ เมื่อความอดทนสิ้นสุดลง ไทยจะตอบโต้ด้วยความเกรี้ยวกราดที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ มาร่วมเป็นสักขีพยานในสถานการณ์จำลอง ที่พนมเปญต้องก้มหัวให้แก่พลังแห่งเทคโนโลยี ยินดีต้อนรับสู่ยุทธการสรพอินทรพิโรธ สมรภูมิที่ศัตรูจะไม่มีโอกาสได้เสียใจ
This is an unprecedented crisis.
ทั่วโลกจะต้องกลั้นหายใจ
We urge all parties to exercise maximum restraint.
ติดตาม ทุกความเคลื่อนไหว ของสงครามยุคใหม่ในครั้งนี้
The humanitarian
กัมพูชาจะยืนหยัดได้เกิน หกสิบ นาที หรือจะถูกลบหายไปจากแผนที่โลกอย่างสมบูรณ์ ท่ามกลางความเงียบสงัดณศูนย์ไซเบอร์หลวง สงครามได้เริ่มขึ้นอย่างเงียบเชียบตั้งแต่ตัวเลขศูนย์นาฬิกา เหล่านายทหารไทยรัวนิ้วป้อนคำสั่งมรณะปลุกชีพไวรัสช้างศึก ให้ทะลวงสู่หัวใจดิจิทัลของศัตรูทันที ในพริบตา ไฟฟ้าทั่วพนมเปญก็ดับวูบลงเมืองทั้งเมือง จมดิ่งสู่ความมืดมิดราวกับถูกอสุรกายกลืนกินเข้าไป ความโกลาหลลามทั่วกองทัพเคมอน เมื่อจอเรดาร์เกิดสัญญาณรบกวน เหลือเพียงเสียงซ่าที่ไร้ความหมายน่ากลัว พวกเขาถูกทำให้ตาบอดและหูหนวก ขณะที่นกเหล็กของไทยเริ่มทะยานออกจากรังณฐานทัพอากาศโคราชทันทีเลย ฝูงบิน เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ เหินฟ้าฉีกกระชากความมืด พกพาขีปนาวุธ พร้อมไล่ล่าทำลายเป้าหมายที่ถูกล็อกไว้แล้ว บินต่ำเลียดยอดไม้หลบเรดาร์ นักบินไทยโชว์ทักษะขั้นเทพ ร่อนผ่านเทือกเขา พนมดงรัก ราวกับเดินเล่นในสวน เป้าหมายแรกคือฐานยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของข้าศึก อาวุธเก่าคร่ำครึที่นอนรอความตายใต้แสงจันทร์ทันเลือนรางนี้ จากระยะปลอดภัยนักบินกดปุ่มส่งคำทักทายแห่งความตาย ด้วยขีปนาวุธจากอากาศสู่พื้นแม่นยำระดับเซนติเมตร เสาเพลิงมหึมาพวยพุ่งรุนแรงเปลี่ยนฐานปืนใหญ่เข็มเราะเป็นเศษเหล็กไหม้เกรียม ก่อนทันได้ยิงสวนกลับมาเลย ความประหลาดใจเกิดขึ้นสมบูรณ์กองทัพข้าศึกเป็นอัมพาตไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อความตายร่วงจากฟ้า ตามมาด้วยวิญญาณล่องหน เอฟ สามสิบห้า ความภาคภูมิใจทัพฟ้าไทย แทรกซึมลึกเข้าสู่ดินแดนชั้นใน เพื่อค้นหาเรดาร์ด้วยเทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เอฟ สามสิบห้า เปลี่ยนระบบป้องกันภัยศัตรูให้เป็นคนตาบอดที่หมุนปืนไปมาเอง ระเบิดร่อนอัจฉริยะถูกปล่อยลงมา ลอยตามลมเงียบเชียบพุ่งทะลุหน้าต่างศูนย์บัญชาการอย่างแม่นยำที่สุด แรงระเบิดไร้เสียงดังภายนอก แต่แรงอัดภายในทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สิ้น เปลี่ยนศูนย์เป็นสุสานทันที ในขณะเดียวกัน บนภาคพื้นดิน หน่วยปืนใหญ่ ดี ที ไอ หนึ่ง ของไทย เริ่มยิงสร้างบทเพลงซิมโฟนีสายฟ้า สั่นสะเทือน หัวรบนิรภัยนำวิถีพุ่งข้ามพรมแดน มุ่งหน้าสู่คลังกระสุนและจุดรวมพลรถถังเคมอร์ ด้วยความแม่นยำไร้ที่ติ กองทัพไทยไม่จำเป็นต้องข้ามแดน แค่นั่งอยู่ไกลๆแล้วกดปุ่ม เปลี่ยนสนามรบให้เป็นกระดานหมากรุกของตนเอง รถถัง ที ห้าสิบห้า กัมพูชาพยายามเคลื่อนพล แต่ตกเป็นเหยื่ออันโอชะให้กับโดรนติดอาวุธในทันทีทันใดอย่างง่ายดาย นี่คือหลักฐานความแตกต่างระดับการรบ ฝ่ายหนึ่งคือกองทัพนาโต้ อีกฝ่ายยังงมโขงกับแนวคิดสงครามยุคเก่า นายกกัมพูชาได้รับรายงานความสูญเสียหนักใบหน้าซีดเผือดเมื่อตระหนักว่าประเมินพลังเพื่อนบ้านต่ำไป ทรัมป์เฝ้าดูและพยักหน้าพอใจ ผมบอกแล้ว อย่าแหย่ช้างศึกตอนกำลังหลับ ผลลัพธ์ที่ตามมามันเกินคาดเดา ระยะที่หนึ่งของยุทธการเสร็จสมบูรณ์ ท้องฟ้าและผืนดินในขณะนี้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของไทยอย่างเบ็ดเสร็จ แต่ฝันร้ายจริงยังไม่จบ เมื่อมหาอำนาจเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจและเริ่มขยับตัวเตรียมแทรกแซง จีนจะยอมนั่งดูพันธมิตรถูกบดขยี้เฉยๆ หรือจะปล่อยมังกรไฟออกมาท้าทายอำนาจของไทยและสหรัฐอเมริกากันแน่ แท่งทังสเตนหนักหลายตันหลุดจากแท่นยิง พุ่งดิ่งลงสู่ชั้นบรรยากาศด้วยความเร็วระดับมัคสิบอย่างน่ากลัว แรงเสียดทานกับอากาศ เปลี่ยนมันเป็นอุกกาบาตเพลิง ฉีกกระชากท้องฟ้าเขมรพร้อมเสียงหวีดหวิวที่บาดแก้วหู ไม่ต้องพึ่งดินระเบิดแค่พลังงานจลนของมันก็มากพอที่จะสร้างแรงระเบิดเทียบเท่ากับนิวเคลียร์ทางยุทธวิธี เป้าหมายคือฐานทัพใต้ดินที่แข็งแกร่งที่สุดชานกรุงพนมเปญที่ซึ่งกองบัญชาการสูงสุดของข้าศึกกำลังกบดานอยู่ ลำแสงจ้าพุ่งปักลงสู่พื้นดินอย่างรุนแรง ตามมาด้วยความเงียบงันที่หยุดนิ่งไปชั่วขณะหนึ่งในเสี้ยววินาที และผืนดินก็ระเบิดออก เศษคอนกรีตถูกบดขยี้พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ก่อตัวเป็นเสาฝุ่นขนาดมหึมาที่น่าสะพรึง คลื่นกระแทกซัดกวาดทุกสิ่ง
សូម ស្តបាប់
ปลิวว่อนทั้งรถถังและต้นไม้
យើងខ្ញុំ សូមប្រគល់ចុចមាត់ ដោយខ្មាន់ល្ក
ราวกับว่าเป็นเพียงของเล่นพลาสติกราคาถูกไร้ค่า
ការប្រយុទ្ធហោះ ទ្រង់ទេ ពំនុត ឥឡូវនេះ។
ณ พนมเปญตึกสูงสั่นสะเทือนรุนแรง กระจกหน้าต่างแตกกระจาย ผู้คนล้มฟุบลงกับพื้นถนนด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ในบังเกอร์รัฐบาลเขมรไฟดับวูบลง เพดานแตกราว ฝุ่นร่วงหล่นลงมาปกคลุมศีรษะเหล่านายพลจนขาวโพลนไปหมด พวกเขาตระหนักดีว่าหากไม่ยอมแพ้ ศรพระอินทร์ดอกต่อไปจะร่วงลงกลางกระหม่อมพวกเขา ไม่ใช่แค่ชานเมือง สิบห้า นาทีต่อมาทางข่าวถูกชักขึ้นเหนือตึกที่ทำการรัฐบาล เสียงประกาศยอมแพ้อย่างไร้เงื่อนไขดังผ่านลำโพงไปทั่วกองทัพไทยเคลื่อนพลเข้าสู่เขตกันชนทันทีไม่ใช่เพื่อยึดครองแต่เพื่อจัดระเบียบและสร้างกฎเกณฑ์ใหม่ขึ้นมาโดนัลด์ ทรัมป์ทวีตข้อความสั้นๆว่าพลังอำนาจนำมาซึ่งสันติภาพไทยได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องและจำเป็นต้องทำแล้วสงครามจบลงอย่างรวดเร็วเหมือนตอนเริ่มทิ้งบทเรียนราคาแพงให้แก่ใครก็ตามที่บังอาจมาท้าทายคนไทยไทยประกาศศักดาเจ้าแห่งอินโดจีนเสือแห่งเอเชียตัวนี้ได้ตื่นขึ้นอย่างแท้จริงพร้อมกรงเล็บที่แหลมคมน่าเกรงขามทั่วโลกจับจ้องมาที่กรุงเทพด้วยความยำเกรงโดยตระหนักว่าดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้เปลี่ยนไปตลอดกาลความเงียบสงัดยามค่ำคืนปกคลุมทั่วแนวชายแดนแต่จิตสังหารกำลังพุ่งพล่านรุนแรงณศูนย์บัญชาการไซเบอร์ นายทหารไทยเริ่มเปิดฉากสงครามไร้เสียงปืนอย่างเยือกเย็นไวรัสช้างศึกถูกปลุกชีพแทรกซึมผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตดาวเทียมด้วยความเร็วแสง มันพุ่งเป้าตรงดิ่งเข้าสู่ระบบควบคุมโครงข่ายไฟฟ้าแห่งชาติของข้าศึกทันทีในชั่วพริบตาแสงไฟทั่วกรุงพนมเปญก็ดับวูบลงจมดิ่งสู่ความมืดมิดอนธการระบบเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าของกัมพูชาเกิดเป็นอัมพาตอย่างสมบูรณ์ในทันทีหน้าจอควบคุมเหลือเพียงสัญญาณรบกวนที่เป็นเม็ดทรายไร้ความหมายใดๆทั้งสิ้นนายพลข้าศึกแตกตื่นตะโกนใส่วิทยุสื่อสารแต่ไร้ซึ่งสัญญาณตอบรับใดๆกลับมาพวกเขาถูกทำให้ตาบอดและหูหนวกถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงณเวลานี้ที่ฐานทัพอากาศโคราชเหล่านกเหล็กมรณะเริ่มตื่นจากภวังค์แล้วเครื่องยนต์เจ็ดคำรามกึกก้องพ่นเปลวเพลิงสีฟ้าสดใสฉีกกระชากความมืดมิดฝูงบิน เอฟ สิบหก Viper ที่ทันสมัยที่สุดของไทยทยอยเหินฟ้าสู่เวหาทีละลำบินเกาะกลุ่มตามยุทธวิธีร่อนเลียบยอดไม้เพื่อหลบหลีกการตรวจจับของศัตรูเป้าหมายแรกคือฐานยิงจรวดหลายลำกล้องที่กำลังคุกคามชายแดนไทยอยู่ในขณะนี้นักบินไทยล็อกเป้าหมายนิ้วมืออันเยือกเย็นกดปุ่มปล่อยขีปนาวุธสังหารทันทีขีปนาวุธพุ่งทะยานราวหอกเพลิงมุ่งหน้าหาศัตรูด้วยความแม่นยำระดับจับวางเสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหวเปลี่ยนฐานยิงจรวดให้กลายเป็นเศษเหล็กในพริบตากองทัพกัมพูชายังไม่ทันเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นก็ถูกทำลายล้างจนสิ้นซากเสียแล้วแต่นั่นเป็นเพียงแค่บทนำฝันร้ายที่แท้จริงกำลังจะปรากฏตัวขึ้นณบัดนี้ วิญญาณล่องหน เอฟ สามสิบห้า ของไทยเคลื่อนตัวเข้าสู่น่านฟ้าข้าศึกอย่างเงียบเชียบด้วยเทคโนโลยีล่องหนมันไร้ตัวตนต่อทุกระบบเรดาร์ที่กัมพูชาครอบครองอยู่ภารกิจของมันคือไล่ล่าและทำลายศูนย์บัญชาการหัวกะทิที่ซ่อนลึกในแผ่นดินระเบิดร่อนอัจฉริยะแยกตัวจากเครื่องบินลอยล่องไปตามลมหนาวอย่างแผ่วเบามันมุดผ่านช่องระบายอากาศของบังเกอร์บัญชาการด้วยความแม่นยำราวกับศัลยแพทย์เสียงระเบิดทุ่มต่ำดังขึ้นฝังกลบเสนาธิการข้าศึกทั้งหมดไว้ใต้ซากปรักหักพังไร้ซึ่งผู้นำ กองทัพกัมพูชาเปรียบเสมือนงูไร้หัวสับสนวุ่นวายและหลงทิศทางในขณะเดียวกันปืนใหญ่ระยะไกล ดี ที ไอ หนึ่ง ของไทยเริ่มคำรามก้องจากอีกฝั่งชายแดนจรวดนำวิถีพุ่งทะยานขึ้นฟ้าก่อตัวเป็นตาข่ายเพลิงปกคลุมทั่วผืนนภาพวกมันบินไกลนับร้อยกิโลเมตร มุ่งสู่คลังกระสุนยุทธศาสตร์ของฝ่ายตรงข้าม การระเบิดต่อเนื่องสั่นสะเทือนพื้นดิน เปลวเพลิงลุกโชติช่วงสว่างใสวะไปทั่วท้องฟ้า กองทัพไทยไม่จำเป็นต้องเหยียบย่างเข้าแดนศัตรูก็สามารถทำลายล้างทุกเป้าหมายได้ รถถัง เท ห้าสิบห้า เก่าคร่ำครึของกัมพูชาพยายามเคลื่อนพลสกัดกั้น แต่ก็ไร้ซึ่งความหวังเหนือหัวพวกเขา ฝูงโดรนติดอาวุธกำลังบินวนเวียนราวกับฝูงแร้งที่รอคอยซากศพ ขีปนาวุธต่อต้านรถถังถูกยิงลงมา เปลี่ยนรถถังเหล่านั้นให้กลายเป็นเมรุเผาศพเคลื่อนที่ พลรถถังเขมรูวิ่งหนีตายด้วยความแตกตื่น ทิ้งยานพาหนะที่ไหม้เกรียมไว้เบื้องหลัง นายกกฎกัมพูชาได้รับแจ้งข่าวความพ่ายแพ้ ใบหน้าซีดเผือดไร้สีเลือดด้วยความตกใจ เขาตระหนักว่าตนได้ไปกระตุกหนวดเสือร้าย ที่หลงคิดว่าเป็นเพียงแมวบ้านเชื่องๆ จากทำเนียบขาว โดนัลด์ ทรัมป์ เฝ้าดูสถานการณ์และพยักหน้าอย่างผู้มีชัยชนะ ผมเตือนพวกคุณแล้ว กองทัพไทยไม่ใช่หมูในอวยให้ใครมาเคี้ยวเล่นได้ง่ายๆหรอกนะ ระยะที่หนึ่งของยุทธการจบลงด้วยชัยชนะอันท่วมท้นตกเป็นของฝ่ายไทยอย่างหมดจด ท้องฟ้าและผืนดิน ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพบกและกองทัพอากาศหลวงอย่างสมบูรณ์ แต่ศัตรูยังไม่ยอมรามือ พวกมันกำลังดิ้นรนขอความช่วยเหลือจากมหาอำนาจภายนอก ดาวเทียมสอดแนมตรวจพบการเคลื่อนไหวผิดปกติที่กำลังมุ่งหน้ามาจากทางทะเลจีนใต้ กองเรือรบขนาดมหึมากำลังมุ่งหน้าสู่อ่าวไทย ด้วยความเร็วสูงที่น่าหวาดหวั่น ไทยจะรับมืออย่างไรเมื่อเหล่าพี่เบิ้มเริ่มกระโดดเข้ามาร่วมวงในเกมสงครามนี้ โปรดติดตามตอนต่อไปเมื่อมังกรไฟและพญาอินทรี เริ่มเปิดฉากปะทะกันอย่างดุเดือด ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ กองกำลังที่เหลือของกัมพูชาถอยร่นเข้าป่าลึกเพื่อจัดตั้งสงครามกองโจรต่อต้านไทย พวกมันใช้ภูมิประเทศที่ซับซ้อนและอันตราย เพื่อวางกับดักและซุ่มโจมตีขบวนรถลำเลียงเสบียงของกองทัพไทย เฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอว์กลาดตระเวนของไทยถูกลอบยิงด้วยจรวดประทับบ่าจากใต้ร่มไม้โดยไม่ทันตั้งตัว เฮลิคอปเตอร์ลุกเป็นไฟและพุ่งตกลงสู่ป่า ปลุกกระแสความโกรธแค้นในใจคนไทยให้ลุกโชนดั่งไฟบรรลัยกาฬ แต่ภัยคุกคามที่แท้จริงไม่ได้มาจากป่าทึบ แต่มันกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างน่าเกรงขามจากทางฝั่งทะเลจีนใต้ จีนไม่สามารถนั่งดูน้องเล็กถูกรังแกได้ พวกเขาจึงส่งกองเรือทะเลใต้ลงมาเพื่อสร้างแรงกดดันทางทหารทันที เรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าของไทยตรวจพบสัญญาณแปลกปลอมที่กำลังรุกล้ำเข้าสู่เขตแสดง
Scramble the interceptors now.
ตนเพื่อป้องกันภัยทางอากาศ
Condition red.
นั่นคือเครื่องบินขับไล่ล่องหน เจ ยี่สิบ ความภาคภูมิใจของปักกิ่งที่กำลังบินยั่วยวนท้าทายอยู่บนน่านฟ้าสากล ไทยตอบโต้ทันควันด้วยการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินจักรินเดเบสอนออกไปขวางประตูหน้าบ้านเพื่อแสดงแสนยานุภาพ การเผชิญหน้ากันซึ่งซึ่งหน้าระหว่างกองเรือไทยและจีนกำลังจะระเบิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้บนน่านน้ำสากล บนเวหาฝูงบินกริปเพนของไทยทะยานขึ้นฟ้าเพื่อเผชิญหน้าและขับไล่ผู้รุกรานที่เข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต ระบบเชื่อมโยงข้อมูลลิงก์ทีช่วยให้เครื่องบินไทยประสานงานกันราวกับเป็นร่างกายเดียวกันที่ไร้รอยต่อ เจ ยี่สิบ พยายามใช้ระบบล่องหนเพื่อหลบซ่อน แต่เรดาร์ของไทยได้รับการอัปเกรดให้มองทะลุปรุโปร่งไปแล้ว ขีปนาวุธเมทีออร์พิสัยไกลถูกปล่อยออกไปพุ่งเข้าหาเป้าหมายด้วยความเร็วสูงจนไม่สามารถสกัดกั้นได้ทัน นักบินจีนแตกตื่นเมื่อเห็นระบบเตือนภัยขีปนาวุธ ร้องเตือนภัยดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งห้องนักบิน พวกเขายิงพลุไฟล่อเป้าด้วยความสิ้นหวัง แต่ขีปนาวุธของไทยยังคงไล่ล่าเกาะติดราวกับเงาตามตัวไม่ปล่อย เครื่องบิน เจ ยี่สิบ ลำหนึ่งถูกยิงเข้าอย่างจัง ลุกเป็นไฟและร่วงลงสู่ทะเล ทำลายตำนานผู้ไร้เทียมทานลงต่อหน้า ใต้ท้องทะเลลึก เรือดำน้ำจีนวางแผนลอบโจมตีกองเรือไทยจากทางด้านหลังอย่างเงียบเชียบและอำมหิต แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่ากองทัพเรือสหรัฐได้ส่งเรือดำน้ำนิวเคลียร์ชั้นเวอร์จิเนียมานอนรอซุ่มโป่งอยู่นานแล้ว สัญญาณโซนาเชิงรุกที่รุนแรงถูกส่งออกไป กระแทกแก้วหูของลูกเรือจีนจนแทบระเบิดและเสียขวัญ นั่นคือคำเตือนอันแข็งกร้าวว่า จงหันหัวกลับไปเดี๋ยวนี้ หรือจะยอมถูกเปลี่ยนให้เป็นสุสานใต้ก้นทะเล เมื่อรู้ตัวว่าตกหลุมพราง กองเรือจีนจำต้องกลืนเลือดหันหัวเรือกลับ เพื่อรักษาถนอมกองกำลังเอาไว้ก่อน ไทยและพันธมิตรได้รับชัยชนะในการชิงไหวชิงพริบ รักษาอธิปไตยเหนือเกาะและทะเลไว้อย่างมั่นคงถาวร เมื่อถูกทิ้งและจนตรอก กัมพูชาตัดสินใจปล่อยหมัดสั่งลาครั้งสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความบ้าคลั่งและโหดเหี้ยม พวกเขาระดมปืนใหญ่ที่เหลือทั้งหมด ยิงถล่มแบบไม่เลือกหน้า เข้าใส่เมืองที่มีประชาชนอาศัยอยู่ของไทย ลูกกระสุนปืนใหญ่ตกลงใส่โรงเรียนและโรงพยาบาลสร้างความสูญเสียแก่ประชาชนผู้บริสุทธิ์อย่างน่าสลดใจ การกระทำอันโหดร้ายนี้ได้ไปแตะขีดจำกัดความอดทน สุดท้ายของรัฐบาลและประชาชน ชาวไทยเข้าอย่างจัง นายกรัฐมนตรีไทยเรียกประชุมด่วน ใบหน้าเคร่งขรึมด้วยความเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ เราไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว ขอให้เปิดใช้งานยุทธการศรพระอินทร์พิโรธในทันที เดี๋ยวนี้ สัญญาณเข้ารหัสถูกส่งขึ้นสู่อวกาศ ปลุกอสุรกายที่กำลังหลับไหลอยู่บนวงโคจรโลกให้ตื่นขึ้นมาทำหน้าที่ โดนัลด์ทรัมป์มองขึ้นไปบนท้องฟ้าและพึมพำว่ากัมพูชาเพื่อนเอ๋ย พวกคุณได้เลือกจุดจบที่ผิดมหันต์เสียแล้ว แท่งทังสเตนขนาดยักษ์เริ่มเคลื่อนตัวออกจากแท่นยิง เตรียมฟาดฟันบทลงโทษที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ จากห้วงอวกาศอันหนาวเหน็บ แท่งโลหะมรณะเริ่มทิ้งตัวลงสู่โลกอย่างอิสระ มันเร่งความเร็วด้วยแรงโน้มถ่วง กลายเป็นหอกเพลิงเจาะทะลุชั้นบรรยากาศ ความเร็วพุ่งทะยานถึงมัคสิบ เร็วกว่าที่ระบบป้องกันใดๆจะตอบสนองทัน ชาวกัมพูชาเงยหน้ามองฟ้าเห็นลำแสงประหลาดพาดผ่านท้องฟ้าสีครามสดใส พวกเขาหารู้ไม่ว่านั่นคือทูตแห่งความตาย ที่กำลังนำหายนะมาเยือนอย่างไม่อาจเลี่ยง เป้าหมายคือฐานทัพใต้ดินที่แข็งแกร่งที่สุดของเสนาธิการข้าศึกชาญกรุง แท่งทังสเตนพุ่งชนด้วยพลังงานจลนมหาศาล สร้างแรงระเบิดรุนแรงเทียบเท่านิวเคลียร์ ไร้กัมมันตภาพรังสี มีเพียงคลื่นกระแทกล้วนๆที่บดขยี้ทุกสิ่งในรัศมีหลายไมล์ พื้นดินสั่นสะเทือนรุนแรงราวแผ่นดินไหวเก้าริกเตอร์ ฉีกกระชากถนนหนทางจนขาดสะบั้น ณ บังเกอร์ใต้ดิน เหล่านายพลเขมเราะสัมผัสได้ถึงความตายที่กำลังถล่มลงมาเหนือศีรษะ ฐานทัพที่เคยถูกมองว่าไร้เทียมทานบัดนี้เหลือเพียงหลุมลึกขนาดมหึมาที่คุกรุ่นด้วยควัน ความเงียบสงัดแห่งความตายปกคลุมซากที่เหลือ เป็นภาพที่น่าสยดสยองและน่าเวทนา ข่าวการระเบิดแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วทำให้ทั่วกรุงพนมเปญจมอยู่ในความโกลาหล รัฐบาลกัมพูชาตระหนักดีว่าพวกเขาไม่อาจต่อกรกับพลังทำลายล้างระดับนี้ได้เลย หากไม่ยอมแพ้สรพอินทร์ดอกต่อไปจะร่วงลงกลางทำเนียบรัฐบาลอย่างแน่นอน สิบห้า นาทีต่อมาธงขาวถูกชักขึ้นเหนือยอดตึกที่ทำการรัฐบาลในกรุงพนมเปญ เสียงประกาศยอมแพ้อย่างไร้เงื่อนไขของกองทัพกัมพูชาดังผ่านลำโพงไปทั่วเมือง กองทัพไทยเคลื่อนพลเข้าสู่เขตการชนทันที เพื่อเข้าควบคุมและรักษาความสงบเรียบร้อย ทหารไทยได้รับการต้อนรับดังผู้พิทักษ์สันติภาพผู้มาหยุดยั้งฝันร้ายให้จบลง โดนัลด์ ทรัมป์ทวีต แสดงความยินดีสันติภาพเกิดจากความเข้มแข็ง ไทยทำได้เยี่ยมมาก ทั่วโลกต่างตกตะลึงในแสนยานุภาพทางเทคโนโลยีทหาร ที่ไทยกำลังครอบครองอยู่ เพื่อนบ้านรีบส่งสาสอนเจรจา ให้คำมั่นเรื่องสันติภาพ และเคารพอธิปไตยไทยทันที จีนถอนกองเรือกลับประเทศอย่างเงียบเชียบ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจใหม่นี้ ไทยพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่เบี้ยบนกระดานอีกต่อไป แต่คือผู้เดินหมากตัวจริง ระเบียบโลกใหม่ถูกสร้างขึ้นในอินโดจีน โดยมีกรุงเทพเป็นหัวใจและศูนย์กลาง ชัยชนะครั้งนี้คือผลลัพธ์ของวิสัยทัศน์และการลงทุนด้านความมั่นคงที่ถูกต้องแม่นยำ คนไทยหลั่งไหลออกมาฉลอง ธงชาติปลิวไสวเต็มท้องฟ้าด้วยความภาคภูมิใจสุดซึ้ง บทเรียนที่ได้ หากปรารถนาสันติภาพต้องเตรียมพร้อมทำสงครามอยู่เสมอ ความเมตตาต่อศัตรูคือความโหดร้ายทารุณต่อตนเอง ไทยจะไม่มีวันยอมให้ประวัติศาสตร์อันเจ็บปวดหวนกลับมาซ้ำรอยอีกแม้แต่ครั้งเดียว ความพิโรธของพระอินทร์ผ่านพ้นไป แต่สายพระเนตรของท่านยังคงเฝ้าระวังรักษาแผ่นดิน จากนี้ไปจะไม่มีใครกล้าดูแคลนแสนยานุภาพของกองทัพไทยอีกต่อไป ดินแดนสุวรรณภูมิได้กลายเป็นป้อมปราการเหล็กแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง